สปาเกตตี้ค่ะสำหรับนะ เมนูนี้จะเป็นเมนูที่แบบทำซอสสปาเกตตี้แบบคนขี้เกียจนะคะ หมดพอดี อันนี้เป็น olive oil นะ โดยเฉพาะแบบ คนขี้เกียจแบบมายาอย่างเงี้ยขี้เกียจทำมากเลย เมนูนี้แต่ก็ต้องทำนะเพราะว่าสามีเขาอยากกิน ไม่ต้องพิถีพิถันนะคะ หัวหอมใหญ่ซอยนะคะ นำไปผัดกับ น้ำมันมะกอกนะคะ ใส่เนื้อบดลงไปนะคะ พอหอมใหญ่มันแบบว่า สุกเหลืองได้ที่นะคะเราก็ ใส่เนื้อบดลงไป เนื้อบดเนี่ยก็ตามปริมาณที่เพื่อนๆจะทำเนาะ เพราะมายาก็ไม่ได้มีสูตรการตักตวงตายตัวนะมายาแบบเน้นเอาแบบว่ารสชาติ ที่แบบว่าสมควรจะเป็นนะ ขาดนู่นขาดนี่มายาก็ชิมแล้วก็ปรุงชิมแล้วก็ปรุงเนาะ รอให้เนื้อสุกนะคะเนื้อบดสุกสักประมาณ 50% นะคะแล้วเราก็ ใส่ พวก ซอสมะเขือเทศอะไรลงไปนะคะ มายาใส่เกลือลงไปนะคะ เป็นเกลือทะเลนะคะ tomato sauce มายาก็ใส่ไปสักครึ่งกระป๋อง กระป๋องใหญ่ ใส่ไปครึ่ง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นนะคะ น้ำมะเขือเทศมายาทำเองนะคะ โฮมเมดจากปีที่แล้ว ใส่ไปหมดเลยอันนี้ มายาใส่น้ำตาลหน่อยปกติแล้วฝรั่งเขาไม่ใส่กันนะ มายาจะใส่ เพื่อให้มันอมตะความเปรี้ยว ของมะเขือเทศ ใส่เกลือลงไปอีก Tomato paste นะคะ ที่เมืองไทยมีไหม มายาหาไม่ค่อยมีนะ มีหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่หาไม่เคยเจอ ใส่ไปหมดกระป๋องเนี่ยกระป๋องเล็ก มีแต่มะเขือเทศนะเมนูนี้ ผักค่ะ มายาก็มีพริกหยวกนะคะพริกหยวกแดงแครอทเซเลอรี่นะคะมายาก็จะปั่นรวมกันไปเลย ใส่เข้าไป ผัก คนให้เข้ากันนะคะ มายาก็จะใส่นะคะ basil leaf ลงไปหน่อย แล้วก็ใส่นะคะ bay leaf ลงไปนะคะ บ้านเราเรียกอะไรใบกระวานปะ เรียกผิดเรียกถูกก็ขออภัยนะ เพราะเคยเรียกผิดแล้วนะคะมีคนมาคอมเมนต์ ว่ามายา <laughs> เดี๋ยวมายาจะแบ่งเป็นนะคะเป็น2หม้อ เพราะว่าจะทำเป็นแบบครีมมี่ด้วยนะคะแล้วก็แบบไม่ครีมมี่ เพื่อจะไว้ทำเป็นเมนูอย่างอื่นนะคะ ไปทำแบบลาซานญ่านะคะ ketchup นะคะ เห็นไหมปะ มายาจะใส่ไป ปกติแล้วนะบางคนก็ไม่ใส่กันนะ แต่มายาใส่ เพราะว่ามันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะที่ว่าให้สปาเกตตี้เรานัว มันจะแบบรสชาติเข้มข้นมากเลยนะเพราะว่าไอซอสมะเขือเทศเนี่ยมันจะออกแบบหวานเปรี้ยวใช่ไหม พอเรามาใส่ ลงไปเนี่ยมันจะแบบ รสชาตินัวอร่อย แล้วเราไม่ต้องเคี่ยวนานเนี่ยมันก็จะแบบกลมกล่อมอะไรแบบเนี้ย พริกไทยนะคะมายาใส่พริกไทยลงไปพริกไทยดำ มายาแยกเป็น2หม้อแล้วนะ เพราะจะทำ2เมนู ในกลุ่มเพื่อนฝรั่งมายานะคะ เราจะมีการแบบว่า ทำสปาเกตตี้ซอสแข่งกันนะคะ แล้วก็เอามาให้ เพื่อนๆนะคะ ในกลุ่มลงคะแนนกันนะคะว่าของใครแบบว่านะคะ คือว่าจะมีแบบเพื่อนนะฝ่ายชายฝ่ายหญิงทำกัน แล้วเราก็มา ลงคะแนนนะคะ ว่าของใคร จะอร่อยกว่ากันนะคะ จะทำกันสลับบ้านนะคะบ้านนี้วันนี้ทำอันนี้ทำอันนี้นะคะ ก็สนุกดีค่ะ แล้วก็แลกเปลี่ยนเมนูกัน <laughs> มายาก็จะใส่ไปนะคะ นี่ creamy sauce นะคะ ตรงนี้ เพิ่มความอ้วนลงไปนะคะ ตรงนี้ จะเป็นอะไรที่แบบว้าว กินแล้วแบบอร่อยมาก อร่อยมากก็อ้วนมากด้วยเนาะ มายาชอบกินแบบ creamy นะ หรือว่าเราจะใส่ creamy เกินไปเนี่ย <laughs> creamy เกินไปก็อาจจะเลี่ยนเกินนะ เสร็จแล้วนะคะ ซอส อันนี้เป็น creamy sauce นะคะ สปาเกตตี้ creamy อันนี้ก็เป็นแบบธรรมดานะคะ ไม่ได้ใส่ครีมลงไป เรียบร้อยแล้วค่ะ